คือผมนะครับเพิ่งจะอัพคลิป patch 9.0.1 ไป เชื่อไหมครับไอ้วันที่ผมอัพคลิปเนี่ย ทางเกมเนี่ยก็มีการปล่อย patch ใหม่เข้ามาในวันที่ผมปล่อยคลิปเลยครับ แหม เธอมายังทุยเธอมาทันพอดีอย่างกันรู้ใจ สวัสดีครับ อยู่กับผม KongDoIT ครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่พูดเยอะครับ เพราะว่าผมไอเยอะแล้วครับ ก็จะเป็นการ <coughs> อัปเดต patch 9.0.2 ของเกม Dead by Daylight ครับ ซึ่งก่อนที่ผมนะครับจะพาทุกคนเนี่ยเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ตอนนี้นะครับทางเกมเนี่ยได้ทำการ Kill Switch ฆาตกร The Artist ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะครับ นอกจากจะพูดว่า
I think we did a pretty good job so far.
โดยในคลิปนี้ patch นี้นะครับ จะเป็นการปรับที่เกี่ยวข้องกับ add-on ของ Springtrap ล้วนๆเลยครับ ซึ่งมีทั้งหมด 6 อันครับ อันที่ 1 ครับ ตราพนักงานรักษาความปลอดภัย อันนี้นะครับ เมื่อเราเนี่ยทำการออกจากประตูวาร์ปเรานะครับ จะยังคงได้เอฟเฟกต์ของสถานะตรวจไม่พบ เพิ่มขึ้น 25%จากเดิมนะครับ 50% 2 ครับ สตรีมเมอร์ อันนี้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถ teleport ได้เร็วขึ้น 15%จากเดิม 20%ครับ 3 ครับ หมวกปาร์ตี้ครับ อันนี้นะครับทำให้ระยะเวลาของพื้นที่เอฟเฟกต์เนี่ยลดลง 20%จากเดิมนะครับ 50% 4 ครับ สายกีตาร์ของบอนนี่ คืออันนี้นะครับทำให้เวลาของสถานะตรวจไม่พบเนี่ยลดลงไป 100%จากเดิม 50% ครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับ ออกจากประตูวาร์ปเนี่ย เราก็จะไม่ติดสถานะตรวจไม่พบหรือ stealth อีกต่อไปครับ 5 ครับ ตะขอของฟ็อกซี่ อันนี้นะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ของสถานะเร่งรีบเป็น 6 วินาที จากเดิมนะครับ 3 วินาที และสุดท้ายครับ CPU ภายใน อันนี้นะครับทำให้เอฟเฟกต์ของการพังไม้ พังเครื่อง รวมถึงกำแพงนะครับ ไวขึ้น 40%จากเดิมนะครับ 20% โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะมีแค่นี้แหละ โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด sub ได้นะครับ แล้วสามารถสมัครสมาชิกใหม่ได้ครับ ทุย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ